สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งใน เรื่องของการบวกลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ วันนี้ เราจะ ให้ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการเติมเลขโดดในช่องสี่เหลี่ยมในแบบฝึกหัดที่ 2.8 นะคะ อันนี้นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการบวกและการลบนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 75 76 นะคะ วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างให้ดูสัก2ข้อนะคะ นักเรียนดูข้อที่ เอาข้ออะไรดีเอ่ย เอาข้อที่7แล้วกัน ข้อที่7กับข้อที่8ข้อที่7เขาบอกว่า8บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่13ใส่3ทด1นะคะ3บวกอะไร แล้วบวก1เอา3บวก1ก่อน3บวก1ได้เท่าไหร่4 4บวกอะไรแล้วลงท้ายด้วย0 4บวก6ใช่ป่ะได้เท่ากับ10ใส่0ทด1ถูกไหม5บวก1เป็นเท่าไหร่บวกที่ทดไปเลย เป็น6 6บวกอะไรแล้วลงท้ายด้วย5 6บวกอะไรคะ6บวก9ได้15ถูกไหม ใส่5ทด1 3บวก2เป็น5บวกอีก1เป็น6โอเคไหมต่อไป4บวกอะไรแล้วลงท้ายด้วย1 4บวกอะไร4บวกอะไรคะ4บวก7ใช่เปล่า4บวก7เป็น11ใส่1ทด1 1บวกที่ทดอีก1เป็น2 2บวกอะไรแล้วได้5 2บวก3 7บวก2เป็น9โอเคคำตอบที่ได้นักเรียนค่อยๆทำนะต่อไปเรื่องลบบ้าง อะไรลบกับ9แล้วเหลือ2ใช้หลักการในที่เราเรียนไปเลยตัวตั้งตัวลบผลลัพธ์ เราก็เอาอะไร มันต้อง11แน่นอนเลย11ลบ9ได้2ใช่ไหมทีนี้มันจะ11ไม่ได้มันก็ต้องเป็น1ใช่เปล่า1อันนี้ถูกกระจายไปเหลืออะไรเหลือ5เหลือ5 5ลบอะไรเหลือ0 5ลบอะไรเหลือ0 5ก็ลบ5เห็นไหม4ลบ2เหลือ2 7ลบอะไรเหลือ0 7ลบ7 0ลบอะไรเหลือ0ลบ7 ลบ7แล้วเหลือ3 0ลบ7เหลือ3เพราะกระจายไปเป็นอะไรจาก0เป็น10 10ลบ7เหลือ3ตัวนี้ถูกกระจายไปเหลือ1 1ลบอะไรแล้วเหลือ7อะไรลบ แล้วเหลือ7เลขอะไรคะ10อะไร10อะไร10อะไรแล้วเหลือ7 11ใช่ไหม11ลบอะไรแล้วเหลือ7 11ลบ3อ่ะโทษที11ลบ4 11ลบ4เหลือเท่าไหร่ เหลือ7ตัวนี้ถูกกระจายไปเหลือ5 5ลบ8ลบ8ไม่ได้ต้องกระจายไป เป็น15ถูกไหม15ลบ8เหลือเท่าไหร่เหลือ7แล้วอะไรลบ1เมื่อกี้ถูกกระจายไปแล้วต้องถูกกระจายไปด้วยนะ ต้องเป็น3ใช่ไหม3ถูกกระจายไปจากตรงนี้ตรงนี้จะเหลือ2 2ลบ1เหลือ1เห็นไหม อ่ะ ดูนะ อ่ะดูนะ ทวนอีกรอบนะคะ1ลบ9ไม่ได้ถูกกระจายไปเป็นตรงนี้เป็น11 11ลบ9เหลือ2 6ถูกกระจายไปเหลือ5 5ลบ5เหลือ0ค่อยๆดูทีละตัวนะคะ4ลบ2เหลือ2 7ลบ7เหลือ0 0ลบ7ไม่ได้ ต้องเป็น10ก็กระจายตัวหน้ามาตัวนี้จะเหลือ1นะคะเป็น10 10ลบ7เหลือ3อันนี้1 1มันลบอะไรไม่ได้แล้วเหลือ7 1ลบอะไรให้เหลือ7 1ต้องลบ11ต้องลบ4เพราะฉะนั้นต้องกระจายไป ตรงนี้กระจายตัวหน้ามานะคะจาก6เหลือ5เหลือ5ตัวหลังก่อนนะเหลือ5ตัวหลัง แล้วตัวนี้จาก1ก็เป็น11 11ลบ4ก็เหลือ7 5ตัวนี้ ต้องยืมตัวนี้มากระจายตัวนี้ตัวหน้ามา ตัวนี้จะต้องเป็นอะไร ต้องเป็น3เพราะว่าถูกกระจายไปแล้วจะเหลือ2ก็เป็นจาก5เป็น15 15ลบ8เหลือ7ถูกไหม ทีนี้ตัวนี้จาก3ถูกกระจายไปเหลือ2 2ลบ1เหลือ1โอเคถูกต้อง ที่เหลือนักเรียนลองทำเองและสามารถตรวจสอบคำตอบได้ครูอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ตรงนี้นะคะแต่ต้องลองทำดูก่อน นะคะโอเควันนี้การบ้านให้แค่1หน้าในแบบฝึกหัดที่ 2.8 นะคะ6ข้อเติมตัวเลขเฉยๆนะคะนักเรียน ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ